สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่นาสอนซ่อมผ้านะคะ วันนี้พี่นาจะเอาเดรสตัวนี้มาให้ดูนะคะ ลูกค้าส่งมาต้องการลดไซส์นะคะ ลูกค้าเขียนมาอกจริง 38 นะคะ เอวจริง 32 สะโพก 42 ในกรณีแบบนี้นะคะ เราจะต้องบวกเผื่อหลวมให้ลูกค้าไปข้างละ 1 นิ้วนะคะ เดรสเป็นลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้ต้องการลดไซส์นะคะ แล้วมีกระเป๋าข้างนะคะ มีกระเป๋าข้างเราจะต้องทำการขยับกระเป๋าข้างให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้า ลูกค้าไม่เอากระเป๋าเนี่ยเราก็สามารถเย็บตรงมาได้เลย แต่ถ้าลูกค้าเน้นว่าต้องเอากระเป๋าเราก็ต้องทำวิธีการ ขยับกระเป๋าแล้วก็เจาะกระเป๋าใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะว่าเราจะทำกันได้ยังไงเนาะ
มาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ เราเลาะถุงกระเป๋าสองข้างออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาดูที่ตัวเดรสนะคะ ที่เราต้องการจะเก็บเข้าแล้วก็ขยับปากกระเป๋าเข้า การแก้วิธีนี้จะเป็นการแก้ที่ยุ่งยากมากเลยนะคะ เราก็ติ๊กนะคะ ติ๊กความใหญ่ที่เราต้องการเก็บเข้าของลูกค้าตัวนี้จะเก็บเข้าข้างละ1นิ้ว ก็ติ๊กนอกในไว้แบบนี้นะคะ ติ๊กส่วนที่เป็นปากกระเป๋าไว้แบบนี้ค่ะ ขีดเป็น ล่างไว้คร่าวๆนะคะ กระเป๋าเราจะต้องวางที่ชิ้นหน้านะคะ เริ่มแรกเลยเราจะต้องวางที่ชิ้นหน้าของตัวงาน จะเป็นเดรสจะเป็นกางเกง เราต้องวางที่ชิ้นหน้า หากว่าเราวางผิดเวลาเรากลับออกมาก็จะผิดนะคะ พอเราวางหาตำแหน่งเสร็จแล้วเราก็จะเอาปากกระเป๋านะคะ เราจะดูสองข้างเนี่ยเขาจะมีแบบชิ้นผ้าไม่เหมือนกันเนาะ แต่บางตัวเขาก็จะใช้ชิ้นผ้าตัวทั้งสองด้านเนาะ เมื่อเราหาได้แล้วเราก็หาตำแหน่งไว้ว่าชิ้นเนี้ยเราจะต้องใส่กับชิ้นหน้านะคะ เราก็เอามาวางตามตำแหน่งเดิมเลย เพราะว่าเขามีรอยคลิปมาแล้วเนาะ เราขยับเขยื้อนไม่ได้ ขั้นตอนนี้เราจะต้องค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าเขามีการคลิปกระเป๋ามาแล้ว ถ้าเราเย็บออกมาใหญ่มากปากกระเป๋าก็จะกว้างมาก เราก็เย็บให้ใกล้เคียงตำแหน่งเดิมที่สุดนะคะ เย็บลงมานะคะ แล้วก็ปักเข็มไว้แล้วเราก็หักมุมนะคะ เลี้ยวหักมุม แบบนี้เนี่ย ให้เป็น รูปลักษณะเหมือนสี่ครึ่งของสี่เหลี่ยม พูดไม่ถูกนะคะ อธิบายไม่ถูก มาถึงตรงมุมที่มีรอยคลิปนะคะ เราก็ปักเข็มนะคะ ก่อนที่เราจะหมุนเนี่ย หามุมเนี่ย เราจะต้องปักเข็มลงก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ฝีเข็มเนี่ยกระโดด แล้วก็เย็บมานะคะ เรามาเช็คดูมุมว่าเย็บสวยไหมอะไรไหมมีด้ายกระโดดไหมนะคะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะคะ ตามเส้นเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเนาะ ต้องลงมือทำที่ผ้าและที่งานของตัวเองนะคะ ถึงจะรู้ จากนั้นเราจะขีบมุมนะคะ ขีบทะแยงมุมแบบนี้เลย เข้าไปหาจุดที่เป็นมุม เกือบถึงเส้นได้นะคะ คลิปเนี่ยกรรไกรคมๆเกือบถึงเส้นได้ ถ้าหากว่าเราคลิปไว้ห่างเราจะกลับมุมไม่สวยนะคะ เศษผ้าที่ใหญ่เราก็จะเจียนออก พอเราคลิปเสร็จแล้วเราก็จะเย็บกันปิ้นที่ ผ้าถุงกระเป๋านะคะ เฉพาะชิ้นหน้านะคะ เป็นกันปิ้นเล็กๆ การกันปิ้นจะทำให้เราพับมุมเนี่ยง่ายนะคะ พับมุมพับตำแหน่งที่เราจะคิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันง่าย ถ้าเราไม่กันปิ้นจะดิ้นไปดิ้นมานะ เนี่ยเราก็มาทับคิ้วปากกระเป๋าอีกทีนึง เป็นลักษณะทับคิ้ว1ตีนผีนะคะ ใช้ตีนผีเราคำนวณเลย ตีนผีใหญ่ร่องใหญ่ ถ้าหากว่าเพื่อนๆดูแล้วไม่เข้าใจก็หยุดนะคะ หยุดวิดีโอแล้วก็ค่อยๆดูต่อนะ ถ้าเป็นมือใหม่นะคะ ตัวนี้มันเป็นแก้ไขงานปลายเหตุ ก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง หลังจากนั้นเราก็จะมาเช็คดูนะคะ พอเย็บเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูแบบนี้ จับปีกอีกชิ้นหนึ่งออกมานะคะ ปีก เขาเรียกชิ้นรองของกระเป๋านะคะ ออกมา ขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้ประกอบตัวนะคะทำเฉพาะปากกระเป๋าก่อน แล้วก็เย็บกึ่งไว้ก่อน ในขณะที่เรากึ่งเราจะต้องจับปากกระเป๋าเนี่ยให้ตึงที่สุดเลยนะคะ บางครั้งจะเย็บไปบนเส้นกระเป๋าด้วยด้ายห่างล็อกไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ปากกระเป๋าเนี่ยเขา ขยับไปมาได้ มันล็อก อันนี้คือล็อกล่างล็อกบนนะคะ ล็อกถุงกระเป๋าอีกด้านหนึ่งไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยล็อกเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเย็บ เอาตะเข็บข้างของชิ้นหลังมาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ขั้นตอนอันนี้เราก็จะเย็บ เก็บลำตัวเข้านะคะ เก็บเข้ามาจากเส้นเดิมเนี่ยประมาณ1นิ้ว ตรงปากกระเป๋าเราเย็บชิดปากกระเป๋าเลยนะคะ เราใช้มือสัมผัสเอานะ ให้เข็มเนี่ยชิด ที่ปากกระเป๋าเลย เป็นเส้นตรงลงมาเลยนะคะ ตัวนี้เก็บเท่ากันตลอดเลยจากอกถึงชายล่างเลยนะคะ เพราะว่าลดไซส์นะ เสร็จแล้วเราก็เลาะนะคะ แผลเดิมตะเข็บเดิมของ งานออกให้หมด เพื่อที่จะเอาไปรีด ให้แบะนะคะ ตะเข็บไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ นี่รีดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เอาไว้ใหญ่ๆเผื่อลูกค้าขยายออกนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ปากกระเป๋านะคะ ก็จะอยู่ชิ้นหน้าแบบนี้สองข้าง ถ้าหากว่าเราวางผิดตั้งแต่ทีแรกก็ล้วงไปอยู่ด้านหลังเลยนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ